โชว์พิเศษเลยครับพี่น้องศรีสะเกษปีนี้
แม่นแล้ว
หลายที่สุดในปีนี้ร้อยกว่างาน
ค่ะ
วนวนเวียนเวียนอยู่แถวแถวอำเภอเมืองอุทุมพรแถวแถวไปว่าไปทุกอำเภอ
ค่ะ
นะครับและศิลปินปีนี้สังกัดสาวน้อยแพงหลายที่สุดก็คือลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและเด็กผู้หญิงคนนี้ครับบ่ไกลจากนี้ครับว่าเจ็ดกิโลดิ
แม่นแล้ว แม่นบ่
แมน
อ๋ออีหลาอุ้งอิงนั่นน่ะ
นั่นละออกมาแล้วครับพี่น้องเตรียมตัวครับขอรายงานเสียงประมือต้อนรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
เชิญค่ะ
เด็กตารับรับหอบบูดมอสาม สี่แม่มึงเอ้ย เฮ้ยจะเป็นหัวเบรกมันนี่เนาะ
ผู้ใดปล่อยปล่อยเหม็นเสียคือลงไปทางนี้
โอ้ย ไม่ได้ระบาดเนี่ย ผู้ใดระบาดเนี่ย ไม่หมอลามบ่มันไม่ผู้เบิง โอ้กูละนายผัวกูให้
เอา จะมีผัวติ
ผัวฟ้ากันกระโดดแล้ว
เราคือว่าจังไหนล่ะ
ชื่อว่าเขาลึก
เอานี่ตีว่าทิศนึกทิศนึกไทยไทยศรีสะเกษน่ะนะ
นึกบอก สมัยจ่อมาจันนี่แทนอนี่นอ
จ่อแบบไรจันแบบไร
มันแฉบนี่แล้ว เอียงออก อันนี้นี่มันว่ามีหน้าหนาหลากหรอกทุกน่ะ มีแต่ที่โต๊ะสู้กันดมหลาวะ เราเอื้อให้เอื้อขาดแม่อังคอยแล้วเจ้า โอ้ ใช่ล่ะพยุดมาเอาหนูขึ้นนะ
โอ้ยอย่าว่าหนูดอกกันหนูซ้ำนี่แมวที่โตซ้ำไหนเลย
อันปฐมมาเมื่อวานนี่ไก่แคบจังสี่นี่ละพี่น้อง
เอาตั้งอยู่หม่องเดียวกันเนาะ
โอ้ย ไปวัดว่าออกไปตีกลับขึ้นมาสอนความเจ้าของย้อนยึกยึกอยู่เลย
นี่เอาไปมาแล้วเอาเอา
เดี๋ยว ไป ไปนั่งขาป่วยอยู่พุ่นบานเนี่ย ผู้ได้บายด่าข่อยเต้ก็เสียคอพอตกโหลดตะเกา ให้กราบประกราบถบไปนั่งถบไปลูกพี่ไป จ้า อู้นายผัวกูกูว่าเมาหล่อเราก็นอนอยู่บ้าน
เอาคำประกาศว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงนี่
เอากะอุ้งอิงได้ละนี่ใหญ่มันได้ละนี่
เอาเย่อุ๋งอิง
ใหญ่อุ้งอิงจ้ะ
เอาคือว่าเย่อุ๋งอิงว่ามีเย่
เอามี
ชื่อว่าเจ้าไหนเจ้า
อูอ่างนั่นเอง เอามานางจอดละแม่
สาวน้อยมหัศจรรย์นะ
ไม่เห็นหมอลำอยู่ติละโยงสิแม่ เป็นตะปวดเอ็นข้อให้
ไปรับมาล้างบ้านพี่น้องมานอนหลับอยู่หน้าเวทีปูสาดอยู่ มือนี้บ่มีดอกที่มือนี้เนาะ เออมือนี้บ่มี
เมื่อนี้บ่มีหรอกเนาะ
แมน
อ่ะมันไปแย่กันยังใต้ยุโบสถ์แทนละแม่ป้า
ว่าเป็นเพิ่นสิอุปสมบทบ่
พี่แม่ท่าขางทั้งพี่กับพ่อแคบปานได้ล่ะ
เออถ้าพี่ว่างบักหลายแม่
พี่แม่พี่เขาเจ้าว่ากล้าดึงระเบิดออกมา
เป็นวังเวงไงดอก
เออ
เป็นวังเวงวังเวงหยังวังเวงหยังวะที
เอาว่า มาวิ่งแนวไหน
กันหัวอ้อมไทยไว้นี่แม่
นี่มาเขาเจ้าว่าตีกันเนาะเขาเจ้าอ้อมสังกะสีไปหมดแล้ว
เพิ่นบ่ตีกันหรอกพัฒนาแล้ว
แม่ยายเจ้ามาจะใส่
เอา เจ้าน่ะตัวบอกให้เรายางมาทางนี้
มาแต่เงียว ว่ามันมาจะซื้อแล้วกินไม่กินน้ำจักตอนเนี่ย โอ้ยมาสินอนกับอะไรนอนดี
เป็นอย่างคือบ่นอน
เอาอย่างไร
จากไรหยัง
เอาว่าถ้าโดนกับรถแห่ รถแห่กับมวนอยู่ดอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่หลังข้ากุฏิเคอเคอเคอ
เคียงเสียงเพิ่นดังดีนะ
เอ้ยยอกยัวสั่น
เออ
โดนเติมรถแห่ออกหนีวิท
เฮ็ดจังไดบัดนี้
สอยดาวการกุศลมาละบาด
การกุศล
มวนกุ๊บพี่
มีแต่รางวัลใหญ่ๆครับมื้อนี้ครับ
มีแต่รางวัลใหญ่ๆเน้นหน่อยแบกโกงแดงมาไว้แต่แจกญาติโยมอยู่หัน
ครับ ว่าแจกขนมแดงพร้อม
ค่อยไปจับมิดเข้าเจ้าได้รางวัลใหญ่เบิดแต่ว่าไป
บัตรละ บัตรละจักบาท
โอ้ยวันละเศร้าบาทวะ
เอาบ่แพงเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ
พระเจ้าบาทแม่ก็จะจับขึ้นในเตารีดได้ตู้ยอกตู้เย็นพัดลมไปจับขึ้นในตาห้อนกับมาหมา
ลัง ลังลังวัลใหญ่
โอ้ย
เนี่ยเสียบได้งามด่างพะนะ
เอาเด้อน้ำขุ่นน้ำเลียงเด้อ
เจ้าสิกล้าเฮ็ดด้วยติบัดนี้
โอ้ย ไปให้เงินไปไม่ยี่สิบบาทกะให้ได้ขึ้นไปยี่สิบล้าน
โอ้ยเจ้าบ่เสียดายติ
แต่ว่าหลากะห้าผู้ใกล้ๆเนี่ยเพิ่นอยากได้จังยี่สิบล้าน ใหญ่ เอามาซีมันนั่นน่ะบอกโม่หวานๆมอง แต่ตอนนี้ยาสะทงแพงคืออะไรถอ
เดี๋ยวเบิ่งหุ่นเดี๋ยวเบิ่งหุ่นเล่ากับตัวหรูตัวละเนาะ
ผู้หวานดีแต่ว่าใช้น้ำตาลโน้จังไหน ไปจับ
ไปยังไง
ไปเบิ้ลหกร้อย
ปาด
ว่าจะได้รถจักรยานคือเพิ่นจับคือกับรถคือกัน
ได้หยังมาเนี่ย
รถดีอยู่หรอ
เนี่ยไม่อยู่น่ากินเนาะ
อืมพัดลมกับจักรยานกับอัน หมอหุงข้าวไฟฟ้าที่ตายก็เราหลานกรรมการได้
โอ้สิมาจำดิโอ้แล้วสิมาจำ
มาจำดากแม่ ดากไปมันส่งว่าแบบวงพุ่น
มันเป็นแต่เอียแต่วันนี้
โอ้สวัสดีพี่น้องชาวบ้านโพนคาเป็นบ่
เออแมนแมนถือเลย
เออเมื่อนี้ใครอยู่ว่าบ่ผิดป้ากันไปนี่สิเป็นบ้านโพนตะไคร่เด้เนาะ
เจ้าสิมาต้มใส่ไก่นะให้แม่นุ่ยติ
เอามามันครบสูตรแล้วเหรอเนาะเยี่ยงสมุนไพรไหม อุ้ยคนละนายเสียงไม่หย่อนขึ้นมาหาเจ้าของ
นี่เราก็ได้ใส่มอนิเตอร์ยาก
ยึกยัก พอเราว่ามันคือตลาดนัดคลองถมใช่ไหมวะ
คือแบบไหนครับ
มันเอ้ยจะมีอย่างสวนกันสิงกันอยู่เลย พยุทธ
อ๋อเอิ้นข่อยเฮ็ดหยังข่อยยืนอยู่พี่แหม่
เอา จักละเพิ่นเพิ่นเพิ่นเจ็บบัตรบ่นี่แม่
เก็บบัตรอร่อย
เจ็บบัตรละร้อย
แมน
รวมทำบุญน้ำทางวัดทางว่าเพิ่น
แมน
สร้างบุญสร้างกุศลเพิ่นซื้อโรดเอ้ยก็ไปซื้อเลข
มืออื่นนี่แหม่เลขออกไหม
เอาที่วันที่สิบเจ็ดเลขออก
แมน
ป้าผู้สาวหอดว่า ได้ยังมาเบียร์อีกเนาะผู้บ่าวเนี่ยเนาะ ไปป้าท้องผู้บ่าววันนี้มาหลอกแท้ หลอกว่าเป็นหลอกธรรมดาได้ประโยชน์
ลอกลอกแบบไหน
หลอกเป็นแหล่ โอ้ยไปจับมือแม่เอ้ย
อืม
สู้ทา
สาธุ ด่างงามของเขาว่าปากสยามเลยพี่น้องครับ
อ้าวกันด่างามของเก่าเฮ็ดหน้าต้นละนอน
แมนความหมายประมาณจังสัน
เห็นไหมเดี๋ยวยังมาให้กันยังมา เอาเบิดเลยช่วงนี้
เพิ่นสิไปแต่พ่อเพิ่นพุ่นแหม่ ใส่แน่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนเนี่ยมันขาวแน่
ย่าอีงอนเนี่ย
แมน
มันเป็นสบู่ถูหน้า
สบู่สมุนไพร
มันมันโอ้ยคือหมันแต่แนวกิน
นะ เอาหมูเจ้าคือว่ามาพร้อมกันกันเลยนี่
บ้านเมียเขาได้เงินได้ข้ามเจ้าของหมานตายจะแนวสแตก กินจนยังก็ว่าเรา เงินไหล
ไม่อยาก
หัวหน่อยๆนี่ละ โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องเขามาแย่กันนี่ละมึงเขาเอิ้นมาเบิ่งหมอลำแขมแขม
แมน
อาวุธเสียหายอีหยังกับเป้ามาให้อีกเลยจะหน่อยนุ่มโจครับองค์ยิงออกมานี่ไปจูบเลยเด้
โอ้ยมันถึงว่าแห้งแล้วปล่อยพลังสะดอกไปว่ามันต้องประกาศที่เขาจะขายพวกแม่หยัง
เอาเดี๋ยวจะเข้า เพื่อได้ยินข่าวว่าสาวหน่อยตั้งอีกคณะหนึ่งบอกไงซ้ำกันนี่
อ้าวเวทีสิบห้องก็มีสิบเอ็ดห้องใส่อีกสิบห้องเครื่องเสียงซ้ำกันครับระบบแสงสีเสียงทุกอย่างเหมือนกันหมด
ซื้อคณะอีหยังล่ะนี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เอามาให้ข่อยเบิ่งเป็นตัวอย่างนี่เป็นหยัง
เอออยากเห็นเป็นตัวอย่างมันว่า
เออเอารอๆเด้อ
นี่พระเอกมาสมัครไหมครับ
เอาเก้าอี้มาให้พี่นะเปียก
เอามาลามา
โอ้ขอทาอยู่เว้ย มันคือผีบ้าแท้
พระเอกพระเอก
ที่
อันนี้ตัวเอกของเรียงเลยได้นี่
โอ้
บ่ธรรมดาล้ำขึ้นเนี่ย เสียงเนี่ย
โอ้ยกูจะได้รับวะเนี่ย
กะล่ำจัดตัวอ้าว
ขึ้นต้นมาจะได้ผู้บัน เราสมมุติว่าคานี่ มีน้ำเสือมาขนแผว
ว่าหมอลำเพื่อนไปมักแต่กะพอ
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสัว
คุณแผนแสนสถาน
วันทองเอ้ยกูสิผูเพ่มั่งชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสุนแท้มือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยังเออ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  นอ
จะตาย มันคือเป็นโรคหอบ
สมุนนามตามท้องเรื่อง ขน้อยเองมีนามเรียกว่าขุนแผน
โอ้ย คนจะได้จะสิซื้อว่าค่อยแข็งบัดเนี่ย
ขุนแผน
โอ้แผนติ
เสียงมันสะท้อน
โอ้มือนี่เสียงมามันลงล่องอยู่ในโอ่งว่ะ เดี๋ยวนี้สิปันสาหาบันลือว่าอีวันทองเมียคอย
หัวไปรถ
มันหนีไปมีสู้มัน
เมียเล่นสู้
มาเจ็บได้แต่มือนี่ วันทองเจ้ากระสั่งทำ
มันตาย
นั่นกลัวแล้ว
มีสู้กับบักคุณสร้าง
ในที่สุด
คนอับปีที่โลกตาย
มันก็มาขี่อ๋อก็บอกคุณสั่งไส้สู้มันอยู่นี่ แผนเอ้ยมันเจ็บอกปั่นไฟใหม่มันเจ็บใจปั่นฟ้าผ่า หน้าทอง หน้าดามทอง เฮ้ย
เดี๋ยว
มือนี่แหละ
มึง บักหมอลำมึงมานี่ก่อน พี่ที่พี่ที่มันบ่เข้มขังมึงบ่ลงลิน
เฮ้ย ว้าย แต่แต่เอามือไหวกูก็นักกระเดียมอยู่ไหม ดากแงงที่แหล่คักแหล่แน่แนว เฮ้ย แปลงฟันจะเทียบอดักเลย
ป้าตีดักเจ้าตีไม่แขว
โอ้ยบ่มีได้ไหนน้อง เตะหอด
ด่าใครมันบ่มีแขวดอกเอา
เตะหอด
แม่มึงหายตัวได้
กูอยู่เพ่ เตะหอดตัวที
ฮะ
เตะหอดตัวที
มืออื่นนี่ก็มือออกไงอุ้ยได้ได้ตัวไหนล่ะ
โอ้ยมีแต่เพิ่นมามาเบิ่งสาวหน่อยถือเลขกับพนันพนามา
เอ้า
คอยได้แล้ว
ได้ตัวไหน
สองแปด
ได้มาจะใส่
ว่างั้นดิ ดึงขึ้นมาแป๊ดออกสองข้างสองแป๊ด
โอ
เป็นเป็นยังไง้
ย บักหมอลำปึกเอ้ยเฮือ อันสองแปดแต่มันมันเป็นสองแปด
ไม่ยังอ่ะ
ใครหำกูแปด ใครตัวนี้ที่หลวงกูบ่ออกพร้อม
สร้างว่า อีวันทอง มึงสั่งมีจิตใจสัวอะไรผัวนี้เจ้ามึงก็อยู่
ฟัง ฟังฟังกูด้วย
ไม่ยังเอีย
ไอ้กูไม่ใช่วันทองกูไม่ใช่วันทอง
เอา เอามึงมาเป็นวันทองสิ
เออ
มึงเป็นวันทองมาเป็นไผ่สิ
เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
อุ้ย สังขารจังซี่กับเป็นเจ้าภาพได้ทีเดียวนี่
โอ้ถึงกับสังขารเลยติ้
โอ ยบ้านเนี้ยเขาเจ้าแต่งตัวระเบิงผู้ดีวะนี่แม่
มันเล่าได้สั่น
โอ้ยเนาะ ก็แม่พ่อน้ำทางก็บอกเอาใส่รถมานำแนวนี่
มาสิฮะ
โอ้ย ซุ่มได้เฮียกับงามกว่าดอกเว้ย มีมึงหนาดีเนี่ย
เอากระงานละ
เป็นหยัง
หนาจะได้มาคือจังปิ่งไก่โต หนารุ่นนี่อุ่นแล้วอุ่นอีกก็บ่มีผู้ซื้อได้นี่ มือข้ามเอวดู อุปา
ไม่หยังคือ
มุเจ้าว่าคือบ่
คือหยัง
คือถาดเก่านี่แม่ เฮ้ยเบิ่งหมองนี่แห้งคือคัก
มองไหนบัดเนี่ย
เนี่ย
เป็นหยัง
คืองูเหลี่ยมอีหมานี่แม่
โอ้ยไข่ท่านเนี่ยสั
ยก ยกมือขึ้นดู อุ้ยโอ้ยลูกหลานลวงลำหำไก่แล้วล่ะเจ้าแม่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำ
เนี่ย
เจ้าเป็นบ้าจิ
เอาเจ้าบ่เคยเห็นสิเท่านี้บ่ฮู้จักอีหยังเนาะ
เห็นหยัง แม่หยังบัด
อนุสาวรีย์กะลีเยาวชน
เดี๋ยวไปข้างเลย
โอ้ โอ้ยนะบ่น่าเป็นเจ้าภาพเลย
เฮ้ย
น่าไปติดตะข้องสับให้
เอา บ่เบิ่งหน้าเจ้าของเนาะ
หน้าผมเป็นยังครับ
กลัวมันรถเหยียบบวง
โอ้คือสิเป๋ครับแก
อืมเอานี่
อุ้ย
จังสั้นแล้วบอกปุ๊บได้เงินปั๊บเป็นว่า
คือดีแต่ครับแม่เจ้าภาพ
บอ ไปซื้อแฟบซักนะสูตรมึงนั่นน่ะกับกู
มันเป็นอย่าง
ย่างไก่กับอะไรเปรี้ยวเปรี้ยว
มันทันสมัยมันเกี่ยวป่ะครับ
มันกุยเนี่ยละ
เอาสิยากอย่างนั้นเด้น้ำยาปั๊มพนุ่มฝ้ายไล่เนี่ยหอมสดชื่นนานสามเท่าดิ
เออ
เอาบ่
ใส่ปุ๊บล่างผ่าล่างก็ง่ายไปอย่างละแม่
โอ้
เอามานั่งพี่ดอกยันถือตีนอีก
โอ้ยง่ายมองพันกบไปเดี๋ยวคุณหมอลำครับ
ครับผม
อันคือบ่แต่งตัวมันเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยอยู่ด้วยล่ะครับ
เอาถุงเท่าคางนึงไปใส่ครับ
เมื่อคืนนี่ล่ำยวน ให้หน้า
ไหนหน้า
ห้องน้ำกับบ่มี
วัดศรีสมบูรณ์
ครับ
ครับ
ไปแล้วบ่มีน้ำสีล่างบ่มีไม้สีแกง
เป็นจังไหนบ้าง
ถอดแม่มันถุงเท่านี่ละเซ็ตไว้ เนี่ยมือเศร้าว่าสิไปน้ำเอาม้าเอาไปเลยคือ
โอ้ยกสิแมนแม่ลูกอ่อนสองตัวแลนอยู่หันละมั้ง้
โอ เจ้าก็บ่เอาไว้ข่อยแน่เนาะ
บ้าจิมันเรียกเป็นท่านน้องสั่งคนละ
อันนี้ว่ามันบ้านท้องเหมือนบอกคำนี่
บ่แม่เจ้าภาพครับ
เราอีบ้านท้องอยู่ใส่บัดนี้ผมผมถามเนี่ยครับ
บ่ท่านออกมาเจ้ามาผู้แรกครับ
เดี๋ยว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  โอ้เอาผมไปยังสนะครับผมหัวหน้าหัวหน้าเด้
ฮะ
อีวันท้องอยู่ใส่อีวันท้องอยู่ใส่
เอาไปท่องมาท่านออกมาครับ
เอาติ
แมน
ผมสิออกมาฉากเลย
เอาฉากเข้าไปออกมาจังขาดอ่ะ
เอาขาฉากก็ไปดิ
แมนครับ
เอาสองเดี๋ยวเดี๋ยวสอง
เบิ่งใจหนึ่งกับใจมันคือหมอลำอ่อนแตกคักแต่เด้อ
เย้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว พอพอกับเมียเขาเจ้าตุน
เจ้าตื่นไหม
โอ้ ทำมาหากินน้ำกันดีเนาะ
ฉากรุดจ้า
โอ้
อันนี้แหละเขาเจ้าว่าเอิ้นว่าตกฉาก
ตกฉาก อุ้ย
เย่เจ้าซื้อวางไหนเย่ อันเจโฮมค่ะ
โอ้อันไอ้ไอ้พยุทธ
นะ
เมียเจ้าคือเท่าแท้
โอ้ยบักหมอลำอ่อนแตกเอ้ยอย่าไปยากน้ำเพิ่นแต่เมียมึงอยู่เงี้ยหนังเผา พอยุทธ
ถ้าตั้งแต่หลงหลงเอินหลงเอินแม่ว่าเมียเมียว่าเมีย
โอ้ย พอยุทธ
ฮะ
มาเอาตัวนี้ไปขังไว้ไปเนี่ยเดี๋ยวขอลงไปก็จะไปสี
ถ้าเท่าไปก็สิบ่เรียกกู
บ่เรียกละมันไปศูนย์มาก ไปทำบ่ให้ก็อยังมารอดไปนั่งผุดไปพอไป
เอ้าพบกับศิลปินคนต่อไปครับว่าหนึ่งคุณแผนไปแล้วแบบนี้ฮะ
เอารอรอเด้อ ว่าละตัว กูได้เห็นถาดมันแตกมันบัวออกจากถาดมันตะเหิงหลาหนึ่ง คอยตลอดคอยหายตัวว่าแปบโลดมันนี่แม่ ทำไมแกมาแดงแต่ว้าว
เป็นบ้าจะเลย
ผีตายแหก
อย่ามาหาบอกไปตัวดีตัวแดนพนันได้เว้ย
ผีหลอก ยุคข้างเจ้าอันแม่
ฮะ
ยุคข้างพ่อนั่นแม่
เตือนยัง
อุ้ยสังกล้าถามเนาะ
หาเป็นไงข่าวกันแต่ดันคืนยัง
ขอบคุณ
ยา
แม่มึงเกี่ยวผัวไหมติ
สะอุกสะอุยแต่
เฮ้ย
ไม่อยาก
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้
กูให้โอกาสตอบแค่นึงมึงรู้ว่ากูเป็นไผ
กูบ่รู้ เจ้า แต่แต่มันยังมาดูจากเจ้าของ ไปอย่างจะบาทนี่เนี่ย มึงเคยบ่เกือบหลงอ่ะ
คนพี่บ้ามาหาถามจากผู้อื่นว่ามึงหูว่าว่ากูเป็นไผแต่เจ้าของยังไม่รู้เจ้าของมือ
ยา
เกือบ
เดี๋ยวฟังฟังเขาเว้าก่อน
ที่ง่ายหูบอกข้านี่ใช่บ่นอ
เฮ้ย กูนี่แหละเป็นมหาโจร
โจร
ขามาแล เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฉก
โอ้
มึงนี่แหละฉกที่พัน ฉายากูคือว่า
องค์องค์
องค์ปริมาณ
องคุลีบ้านมันก็มีดอกปริบ้าน
คือตีมันแห้งแต่เลยน้ำตากลมห้วยได้พุ่นอ่ะ
ฮะ ยา
โอ้ยบักปอบเป็นอะไรป้าว่าเป็นโจรคุณโจรมหาโจร
คุณโจรอะไรโจร
แล้วเป็นตาญาติพ่อปะเนี่ยเอา
เดี๋ยว
ฮะ
ปักโจก
เขาญาติพ่อปะเนี่ย
แปลเงินนะ
ครับ
แม่ยกมึงนั่นน่ะนะ
ขอบคุณครับ อ๋อ เจ๊ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องมองหน้าผมหรอก ผมมีเมียแล้ว
เจ๊อย่าลืมไปผูกแขนด้วยนะ
แหมชอบของแปลกก็ไม่บอกกันนะ ไป
จะเป็นมึงรอครับเนาะ
มึงอยากตาย
เขาบ่ยานมึงเขาบ่ยานมึง มันต้องเฮ็ดนายเงียบๆนะแม่นะ
ฮะ
เฮ็ดนายมันเงียบๆนะแม่
ไหนยังบอก
เออย่านนะแม่เนาะ
ญาติญาติ ว้า มันเคยกินดังเจ้าของได้ปะ
ได้ปะได้ปะ
เอาเฮ็ดไม่ดูเฮ็ดไม่ดู
ญาติญาติ เมา ขอยญาติ
เอายังคือสิมาใจสอเถอะเดี๋ยวนี้ อุ้ยขนาดเป็นโรคหัวใจก็จะมาปนเขาตอนนั้น
แม้แต่ควายตาย
เป็นอย่าง
หายใจไม่ออกตัว แค่แตกต่างเจ้าของ
เป็นบ้ากินหนัก
ได้
เนี่ย
มึงเอาชีวิตมันมาเดี๋ยวนี้
ฮะ
กูฆ่าเพื่ออมตะ
นี่ ขอถอขอถอ
อ่ะ
อย่าสักอย่าสักขากัน
จะมาของ่ายขอได้ว่าได้
มันบาปเลย
บาปนั้นเป็นตัวจังไหน
ห่วย
โตขึ้นเมื่อไหร่แล้ว
ห่วยหัวเราะที่
เฮ้ย
ห่วยเอาคนตกแตกมาได้ติดเลย
ขอชีวิตซะ
อยากได้ชีวิตบอก
เออ
เอานิ้วมือมาแลก อ๋อชัดเจน
มันเป็นหยังกับลูกพี่น่ะ
ควาย ไอ้จ้า
มึงเห็นแนวมูนี่บ่ได้เลยเนาะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มวนปะ
ขอเจ้าชี
ไม่หยัง
ขอเจ้าชีวิตมัน
มึงจะมาเอาชีวิตเนี่ยเขาให้พ่อแห้งแล้วนั่นน่ะ
เอาบ่
เดี๋ยวเขาให้มึงไปแล้วมึงจะยังอีก
อ๋อ ชัดเจน
มึงรับเรื่องไหน
อมตะ
รับเรื่องอมตะ
องค์ปริมาณ
เออ แล้วหมอนั่นรักคือรับขุนแผนกันมาเนี่ย
บอก บอกแล้วมาแตก
หมอหมอแตกแล้วเจ้าของล่ะ
เอาปริมาณ
เฮ้ยฮาวๆให้ฟังเนี่ย
ห้าบอก
เออ
ห้ามห้ามห้ามคือเลย
เมียมวนข้างแตกแล้วสิบาท ได้
ปัดพ่ออียาปากหมาอียาปาก อ่ะแต่ว่าเป็นยาปากพ่อกับว่า
เอาแม่หยังมันคือฟาดแห้งกับบัดเนี่ย
นี่ยังพอ
แม่มึงบัดนี้ กินตลามาหัวกูดังเปี้ยงลง
ไม่ยังกินตะลา
ฝ้าผ้าเปียง
ยังพอ
เจ้าเป็นอีหยัง
น้ำหายากินเขา
เอาเราเป็นยาสิ
เราเป็นยาก่อนเด้อ
ตัวเป็นลูกสะใภ้
เป็นลูกไผ่
มึงลำเลียงใดใหญ่
ยากินปิง
อุ้ยจะบังกูตายย้อนปิง
ตัวรับบทไหน
ที่เกี่ยวข้อง
สิมาให้ยากินเขา
แมนมันต้องกินเขา
ทุกมือตื้อมันอยากกินแต่เขา
แมน
โอ้ด้วยความอิจฉาริษยาเนาะ
แมน
สั่งยา
ทั้งยา
เล่นยาให้เอาปิงให้ยากิน
แมนมันต้อง
กินปิงกินแล้วยาเครียดหักกันตายโอ้ยอยากฟังนี่เลยอยู่บนฟังตัวเลยเนาะ
มันมวนตัวเอง
อาจารย์สั่งแล้วไปบอกสองคนเล่นเรื่องนี้เลย
เอาเรื่องนี้แล้ว
เออเอาเรื่องนี้ไป
ผู้ใดบนผ่า ผ่าจอดจัดบ่เหรือ
เรียกเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนรักแม่ลาวดีน้อย ใจพี่ยังแต่ลอยน้ำน้ำทุกเก่าคำปฏิบัติทั้งทั้งกับบ้านรัวใด เพราะใจอายห่วงแต่นางเอิญ แน่นอน อีลาวดี อีคนสองจิตสองใจอีสองร่างอีสองกรอบ มึงบ่น่าเป็นคนแบบนี้เลย
โอ๊ยกูจีบหนักเอายุเจ้านะ
แม่
ออกมาดาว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 
ว่าได้ยังไงมึงหนีรบกูมาอยู่ นี่เช่าเนาะ นี่บอกสุวรรณดูหน้าแฟนใหม่มึงอ่ะ
อุ้ยยังบูไปได้อีกเสยตุยอยู่
แม่มึงชอบนักชอบหนาแม่นวะ
สต็อปยัวเมา
บ่ได้เมา สองป๋องสามป๋องหนึ่ง
สามปองน่ะคันว่าเมามันก็สึมแล้วนั่นน่ะ
อันนี้ข่อยบ่เป็นล่ามาดี
ฮะ
ข่อยเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้านี่เป็นหยัง
เป็นเลวัด
โอ้ยเจ้าบ่คือเลยวัดบ่คือเจ้าต้องเป็นตัวอื่น
ตัวไหน
ตัวไหน
ใส่อิ๋ว
ห่วย
กูมาเป็นดอกไส้อิ๋ว
เป็นหยัง
กูข้านน้ำหาพระไตรปิฎก
ห่วยไส้อิ๋วมันก็ลิงกันนั่นน่ะ
แต่สินาคล้ายๆจะตะบูอยู่เสียมาให้กันแล้วเว้ย
เสียผู้ใด
เสียบังไฟเพิ่นแล้วแล้ว
โอ้ กอง เสียลูกไส้
เออลูกสาว
เสียกล้องคัสโนวา
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อกล้องคัสโนวาเด้อ
เป็นหยัง
ผู้ใดอยากได้บังไฟน้อยบังไฟใหญ่บังไฟทอสามทอแปดทอสิบ
อ่า
ลูกไส้ยายแหลม
เอาละ
ไป โฆษณาให้เขา
อุ้ยแต่ได้ว่าเรียกบังไฟแล้วไปเป็นคู่อ่อนรอน
อยู่นี่แหละอยู่บ้านคุณโอ่งนี่แหละ
อ่า
คุณโอ่งนะพ้น พ้นคานี่แหละ
มือนี้มือนี้เสียไปใส่มากมือนี้
เดี๋ยว
ไปจวดจ้า ฮะ
สาวเหล่บ้าน
บ้านนา
ตั้งแต่เราหันใจเรากับเมียอยู่อาย
เว้ยอย่ามาลำเลียงอย่ามาลำเลียง นี่นะเว้ย
ลำเลียง
อันแต่ออกมาสองสามคนนั่นสามสามสากกับสามสื่อสามเหลี่ยม
เออเขาลำเลียงไหน
เอามือหนึ่งกับลำคุณแผนมือหนึ่งลำมงคุลิมันอีนางของป้ามือหนึ่งอีนางใจใจนั่นออกมากับลำไงกินปีก
แต่ว่าคอยมักนี่แหละลีลาวดีนี่แหละว่า
มันสีเหลี่ยมพวก
เว้ย
แม่มันสีเหลี่ยมพวกเรื่อง
มันมันเป็นหนังในว่าจะได้สายสี่เหลี่ยมควบอ่ะ
สีได้เบิ้งหลายแนวว่ะ
เอาเรื่องนี่ละลาวดีเนี่ยคอยมักเอา
เออเจ้าก็มักก็แบบว่า
พี่น้องหลายหลายได้มาก
เออ
เออพี่น้องอะไรเออเอาเอาจะใส่เอาเรื่องนี้เดี๋ยวจะบอกเขาได้
เออ
เออ
ไปจะบอกเขา
บอกเขาเรื่องนี้แหละ เอา ไปมาทราบว่า
ขุนแผนตามหาน้องอีวันทองสาสัว หัวมันมีอยู่แล้วมันนั่นก็สามเป็น โอ้ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าพวกเขาไหว้เวท ยางน้ำก้นกันต้อยต้อยเชี่ยวเหรอ อีวันทอง
เอา
มึงนี่สักนิดจิตใจสัวสา มึงหวังทำลายศาสนาแม่บอก
ไว้
มือนี้นะ กูจะตัดคอมึงเสียประจัน
ตัด
ขอให้ชาวบ้านชาวเมืองเอาเป็นเยี่ยมอย่าง มึงตาย
อ่ะปวดมันปวดแม่นละมัน
โอ้ย บักบดมีโอ้ย
<laughs> มึงนี่เรากูจะตัดคอมึงเสียบประจักษ์อยู่บนท้องมึงได้ โอ้พระคุณสร้าง
บักแม่กับเบียร์ผีนี่บนต้นดีอยู่
มึงที่ไปขาย
มึงจะไปใส่
เขาจะขา
อันน่ะแอบไม่ชูกับพระมันวะ พระหน้าตาดีๆกลัวว่าอย่างดอกเสือกเอาพระหน้าตาคือลิง
โอ้ยบางหนาแม่กูมันสิ้นยำไข่ไหม
อันน่ะ
โอ้ยแบบผีไปกอง
กองไก่
มึงคือว่ามึงขัดเนาะ
มีการเครื่องนิ้วของมึง เอานิ้วมึงมานิ้วมือ
เออ
นิ้วมืออยู่ไหนเอานิ้วมา
เออ เออ เออเออ
เก็บกดอย่างมา
ว้ากูเก็บคนอย่างมา
แต่ดิ
เดี๋ยวอย่าให้พี่แม่มึงน้ำตาผมไว้
นี่สันดานตีข้าตีแน่เลย
บักลา
ไม่ยัง
ไม่ดังไม่ดังดีแท้
ฮะ
เอาไอ้กบเจ้าไหนคือดังดีแท้
โอ้ปะ
พระเนี่ยแหละ
ดังมวนตัวน่ะ
เจ้าเก่าเลยดิ
เอากูเขามาว่า
อีห้าตีกูแห้งแห้งแน่นะมึงเนาะ ฟ้าผ่าเปียงเลย
มันจะถือบ้างนี่แหม่ ขัดถือบ้างนี่มึงเก็บขัดกว่าเก่า
แม่หัว
มึงเสียเอาไหมบ่
เอาละจะเสื่อมจะต่ำมัน
ไปถอยไปนี่อีมันท้องเมียก่อน
ว่าไง
เดี๋ยวคอยจะจัดการมันเอง
ว่าไง
เดี๋ยวเขาจะประหารมาเอง ต้องถอยไป ถอยไป
เฮ้ยเฮ้ย หยุด
ก็เล่น
บักปลาไหลมี